ควานต้าหรือเจ้าหน้าที่จะเข้าไปใกล้ๆพ่อพายเอกชัยเนี่ย จะหายากมาก เออเพราะว่า คือ พ่อพายเอกชัยเนี่ยตกมันอยู่ นะครับ เมื่อ ตกมันเนี่ยพอควานต้านะครับเขาไม่บอกให้นั่งให้ลุกให้ยืนนะครับเขาก็จะไม่ปฏิบัติตามนะครับแต่ว่าช่วงเช้าๆพ่อพายเอกชัยเนี่ยก็ปฏิบัติตาม นะครับ โอ้โหสุดยอดภาพนี้นะครับอืมเป็นภาพที่สวยงามมาก นะครับบอกพี่น้องตรงๆว่า สวยงามมากนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ ไปท่องคาถามีคาถาด้วยพี่น้อง มีการสัมผัสมีการบ่มมึมมัมมุมมัมมุมมัมอยู่ ไม่แน่ใจว่าบ่นอะไรล่ะพี่น้อง แต่ การบ่นของควานต้าเนี่ยนะครับพ่อพายก็ อยู่ในอาการสงบนิ่ง เออ แต่ว่าเออมันมีไอ้หนุ่มหน้ามนคนเสื้อน้ำเงินมาอีกแล้วนน เออจะมาทำให้พ่อพายเอกชัยตื่นตระหนกตกใจไหม เออดูดูแล้วเนี่ยมันทะแม่งทะแม่งอยู่พี่น้อง นะครับ อ่ามาแล้วเขาละมาแล้วอ่ามาทำอะไร อ๋อ นานว่าแล้วต้าเอ๋ยลุกแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าหนุ่มหน้ามนคนเสื้อน้ำเงินมาเนี่ย เออพ่อพายลุกทันที อืม นะครับเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ นะครับ เออวันนี้มีพิธีพี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนรีบมา มาเร็วๆมารัวๆ เพราะภาพต่อไปจะเป็นภาพที่พี่น้องเนี่ยหาชมได้ยากมาก เออบอกตรงๆ เออดูเอาพี่น้องดูเอา อ่าพ่อพายจ๋า เอออย่าไปถือไปซาเลย หนุ่มหน้ามนคนเสื้อสีน้ำเงินเขาเจตนาดี เออ ขอโทษขออภัยที่ทำให้ตื่นตระหนกและตกใจลุกขึ้น ตอนนี้ นะครับ เออเขาก็กำลังไปหั่นกล้วยให้อยู่ อดใจรอนิดนึง เออพ่อพายรอนิดนึงเด้อ พ่อพายบอกรับทราบรับทราบจะรอเท่าที่รอได้ว่าอย่างนั้นพ่อพายบอก สวัสดีครับพ่อพาย พ่อพายเอ้ยสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ลุงนนท์หน่อย เออเอาเอา เออพี่น้องเห็น เหนือขึ้นไปด้านหลัง พ่อพายเอกชัยไหมพี่น้อง เพราะว่าหากลุงนนท์เนี่ยซูมเข้าไปอีกภาพมันจะจะใหญ่ขึ้นไปนะครับ อืมสุดยอดสุดยอดอ่า นอนอีกแล้วพ่อพายนอนอีกแล้ว ดูดูดูพี่น้องอ่าอ่า อ่า เข้าไปแล้วนะครับควานต้านะครับเอากล้วยเข้าไปใกล้ๆนะครับจากนั้น จากนั้นทำอะไรทำอะไรอ๋อเอากล้วยวางไว้ก่อน หยิบธงมา สะบัดธง อ๋อ นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ มือสอง ควานช้างมือสอง กำลัง เขาเรียกว่าเอาสิ่งที่เป็นมงคลออกจากพื้นที่ก่อนขั้นแรก โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูไอ้หนุ่มหน้ามนคนเสื้อน้ำเงินเป็นใครดูหน่อยพี่น้อง อ๋อ เขาเป็นคนป้อนกล้วยนี่เอง โอ้อาบน้ำหรือยังนะจา โอ้ ยังไม่อาบน้ำยังกล้ามาเข้าใกล้พ่อพายอีกเหรอ เอาละพี่น้อง ควานต้าของเราสะบัดธงแล้วพี่น้อง พร้อมกับนำโฉนด ให้พ่อพายเจิม โอ้สาธุสาธุสาธุโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย นะครับ ดูใกล้ๆดูความน่ารักของพ่อพายต่อ สะบัดธงแล้ว นะครับ ดูควานต้าทำอะไร ทำอะไรควานต้า